ครับสวัสดีรู้ทุกท่านนะครับผมคุณอยู่กับ channel Artornative และนี่คือเกม onepiecebountyrush นั่นเองนะสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมอยู่กับ ZEPHYR นั่นเองนะครับผมหรือเซตโต้นะครับผมนะเป็น ตัวละครในยุค สามจุดห้า ปีที่เป็นสายโล่เขียวตอนแรกที่เขามาเนี่ยมีแต่คนด่านะครับผมว่ามันอะไรมันเหมาะตรงไหนนะครับผมแต่ว่าในช่วงก่อนที่จะถึงสี่ปีนะนะครับผมช่วงนั้นนะเขาเป็นสายโล่ที่ถึกและเก่งที่สุดเลยนะครับผมจริงๆโนวันมากๆสำหรับยุคนั้นนะแล้วก็มีหินไดหน้าในการเออไม่สนพลังเลยนะครับผมโจมตี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปนะก็เรียกได้ว่าพลิกสถานการณ์ได้นะครับผมนี่นะแล้วก็เขาพึ่ง skill หนึ่งเยอะมากนะครับผมเพราะว่า skill หนึ่งเนี่ยจะทำให้เขาอยู่ในสถานะ แข็งแกร่งนะครับผมจะทำให้ความเสียหายที่ได้รับลดลงจะให้ไม่ติดสถานะจะให้ไม่โดน knockback โอ้โหเยอะแยะมากมายแล้วแถมจะเด้งเลือดด้วยถ้าทำศัตรูซัดปลิวได้นะครับผมเออนะแต่ที่พูดมาทั้งหมดนั้นสี่ปีคือนรกของเขานะครับผมเพราะว่าอะไรตัวละครใหม่ๆล้างสถานะ buff นี้ได้นะครับผมเขาโดนโซโลค่อนข้างหนักนะครับผมคือถ้ามีโซโลมาตีเขาเนี่ยผมว่าแพ้เลยนะครับผมเพราะว่า ถ้าโซโลเป็นสีแดงสามารถลบสถานะแข็งแกร่งของเขาได้ทันทีนะครับผมดังนั้นความถึกของเขาเนี่ย เนื่องจากว่ามันพึ่ง skill หนึ่งนะถ้า skill หนึ่งถูกล้างเนี่ยจบฮะดังนั้นมีคนขอตัวนี้เข้ามาผมรู้สึกว่ายุคนี้เล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมอันนี้พูดจากใจเลยนะเพราะว่าเออบิ๊กมัมจะมีประโยชน์กว่านะครับบิ๊กมัมสามารถรับมือโซโลได้ด้วยนะแต่ ZEPHYR นี่โอ้โห ผมบอกเลยว่าหนักนะครับผมเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเล่นให้ดูเดี๋ยวไปคุยกันตอนเล่นเลยแล้วกันนะสำหรับค่าปาร์ตี้หนึ่งร้อยหกสิบสี่เจ้าเก่านั่นเองนะครับผมผมใส่แกนลายแล้วกันนะครับเผื่อเจอสีเขียวนะอืมจริงๆโซนแกนลายดีไหมก็น่าจะดีแต่ sup จะน้อยกว่านี้นะครับผมดังนั้นผมเอาเป็นเน้น damage ไปด้วยเลยแล้วกันนะครับเผื่อว่าไปตบโซโลได้ไงอืมแต่ก็ไม่ได้คิดขนาดนั้นนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวไปชมกันดีกว่าสำหรับ ZEPHYR ครับมีคนขอเข้ามาครับคลิปนี้ หมดปัญหาการโดนโกงการโดนเกลียน ไอ ดี เพียงแค่คุณกลางกับแอดมิวแห่งกลุ่ม One Piece Bounty Rush Thailand กลางปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ากลางถูกแสนถูก และมี ไอ ดี ดองเพชรจำหน่าย ถ้ามาจาก Artornative ลดไปเลย ห้าสิบ บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิปครับ เอาละครับมาดูกันนะครับผม ZEPHYR ในยุคสี่ปีนะครับผมนะมีคนขอมานานอยู่นะครับผมนะก็มีโอกาสเพิ่งได้ทำนั่นเองนะอืมต้องระวังไคโดนะครับผมไคโด warp มานี่เราอาจจะตุยได้นะอืมต้องระวังนิดนึง โอเค ต้องดู map ดีๆนะครับผมถ้ามันแบบมีมีจะมาแล้วนะครับผมก็ก็ไปเรียบร้อยครับผม skill หนึ่งทีนี้เราจะไม่โดนตัดเลือดนะไคโดล้าง buff ผมไม่ได้หรอกพี่เออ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 แต่มันยึดธงได้วะเฮ้ยแต่มันยึดธงได้เรียบร้อยครับผมตายเป็นไงล่ะนี่นะครับผมถ้าไม่เจอโซโลตัวตัวก็คิดว่าน่าจะไหวอยู่นะอืมจริงๆนะครับผมแต่ว่าอย่าลืมนะครับยุคนี้ที่ ZEPHYR ไม่ค่อยเด่นเพราะอะไรเพราะว่าเอ่อมันมีปัญหาเรื่องการยึดธงนะครับผมแล้วสายวิ่งค่อนข้างจะเก่งนะอย่างพวกคิงอะไรประมาณนี้นะ ZEPHYR ไม่มี skill รัวๆนะครับผมไม่สามารถดิสคิงออกไปจาก ธงได้นะอืมโอเคแล้วรีบยึดกันนะครับตอนนี้เพื่อนเตือนเกินนะผมวิ่งไปยึดธงบนเป็นที่เรียบร้อยนะถ้าเรายืนธงสี่ก็ได้น่าจะตึงอยู่แต่ว่าเขามีโซโลไงประเด็นคือเขามีโซโลไม่เป็นไรครับผมถ้าเราดอนแม่นๆเดี๋ยวจะลองเล่นดูนะครับผมอันนี้คือเล่นแบบสดๆเลยนะจ๊ะอืมโอ้มีไคโดอีกแล้วนะครับผมต้องระวังนิดนึงไคโดมันจะว้าไปธงบ้านนะเพื่อนไม่มีใครตายแล้วพี่ก็ตายตัวหนึ่งแล้วโอ้ยคิงมาเว้ยคิงมาเว้ยเฮ้ยบินไปไหน นี่ครับปัญหาคือคิงนี่แหละครับผมนะอืมโอเค ลงไปก่อนเพราะมีเพื่อนไปกันนะต้องเชื่อใจเพื่อนนะครับผมเล่นสายโล่ที่บอกนะครับบทบาทอาจจะน้อยนิดนึงนะอาจจะไม่ได้บู๊อะไรมากมายแฉงจากการหน่อยได้เพื่อนนี่ไงขัด skill ไปนะครับขัด skill เพื่อนนะตายนะเพื่อนตายหรือใครตายอืมถอยออกมาอืมลูฟีดอย่างนั้นเหรอเอาตรงกลางเสียดิไว้เอ้ย โอ้โหกัปตันคุโระโอ้โหโดนชกครับผมแต่ว่าไม่ได้อยู่ในธงนี่ไม่ไม่ดีเท่าไหร่ ไม่นะเออ เสียธงแล้วเพื่อนเอาดีๆนี่ผมเล่นนอกธงนะครับผมจริงๆมันไม่ค่อยดีหรอก อืมแต่บิ๊กมาไปการบนแล้วโอเคเฮ้ยเดี๋ยวมันหลอนปิดชีพจะทำไงอะนี่มันหลอนปิดชีพนะครับผม ไม่ไงแปดพันไปดิหลอนปิดชีพแล้วไงวะเฮ้ยลูฟีดลูฟีดเนี่ยครับเราตีเด้งเลือดนะครับผมตัวนี้นะอืมแต่ด่านนี้ไม่ค่อยจะจริงนะ ZEPHYR กันธงยากครับด่านนี้อันนี้ผมพูดพูดจากใจนะครับผมอาจจะเลือกด่านผิดไปหน่อยนะแม่จังหวะนะครับผมขอเด้งเลือดหน่อยดิวะเฮ้ย อืมลูฟีดเอาแปลงร่างกลับมาได้ไงฮะบั๊กอย่างนั้นเหรอโอ้โหนี่ผมเล่นนอกธงเป็น ZEPHYR นอกธงไปแล้ว <laughs> เรียบร้อยไปดิเพื่อน มันไง skill หนึ่งดี โอโซโลมานะครับผมดีแหละปัญหาแล้วต้องไม่ปะทะกับโซโลครับแล้วก็หินไดนวยไปก่อนหนึ่งดอกโซโลถอยออกมาแล้วก็เติมเติมเกตเล่นๆยิงหน้าไปดินี่ครับผมอ่าโอเคนี่ครับเหรียญคิงจะช่วยนะครับผมเหรียญคิงจะช่วย จะให้ skill หนึ่งไวยังไงล่ะ เฮ้ยตรงบ้านเฮ้ยตรงบ้านเพื่อนบิ๊กมัมจะลงมาทำพื้ลงมาทำซากอะไรว่าแพ้เลยนะครับผม โอเคตาแรกพ่ายแพ้ไปเนี่ยครับสายโล่นะครับผมนะ เอาละครับตาที่สองนะครับผมอยู่กับ ZEPHYR ยุคสี่ปีนะผมเล่นยากขึ้นนะครับเพราะว่าลบฮาคิไม่ใช่ฮาคิสิลบฐานะแข็งแกร่งของเรานะครับผมผมไม่ค่อยชอบไอ้พวกฉลาดเลยนะครับผมนะรู้เยอะไงรู้เยอะมาข้างๆนะครับผมด่านนี้ถ้ามาข้างๆคุมโซนตรงนี้ได้ค่อนข้างจะได้เปรียบนะอูตอนนี้เขาได้ธงไปแล้วนะครับผมโอเคโรเจอร์สู้ๆเขาไว้โรเจอร์จะตายแล้วนะครับโรเจอร์ยังสู้โซโลยากนะบางจังหวะนะครับผมนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรนี่ไงโอ้เจอวาร์ปทมินเป็นที่เรียบร้อยฮะอืมมันมันจะกันธงอ่ะมันกันไม่ได้นะครับช้าไปนิดนึงโอ้ยโดนพายุอีกโดนพายุโอ้โหโดนอีกหนึ่งทีมันได้อย่างนี้ดิวะโกรธแล้วนะเว้ยเดี๋ยวยืนในธงก่อนเติมเกตกันนะถ้ายืนในธงผมมีเหรียญเอ่อเพิ่ม cooldown อยู่นะครับผมนี่ผมไม่ได้ใช้สามไคโดนะสำหรับตัวนี้นะครับ ก็หมายถึงว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สามไคโดก็ไม่เหมาะหรอกนะจริงนี่ไงโดนไปก่อนเลรี่อู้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 ยังอ้าวเฮ้ยมันเป็นสีอะไรอะสีฟ้าเรียบร้อยดีครับผมมันลบฮาคิผมไม่ได้ไม่ใช่ฮาคิเรียกผิดตลอดเลยฐานะแข็งแกร่งว่ะต้องหยุดไอ้หน้าไปก่อนนะครับผมนะเอาเลือดทมินนี่ไงเป็นสีฟ้าเหรอจ๊ะน้องชายเป็นสีฟ้าคุณทำอะไรผมไม่ได้หรอกโซโลให้คุณตีทั้งชาติคุณก็ฆ่าผมไม่ได้หรอก <laughs> เออแต่พายุทำได้ใจเย็นถอยมาก่อนไปไหนเรรี่นี่ขอเอาเลือดจากแกก่อนแล้วกันนะเมื่อกี้แกแสบมากแกทำค่าเสียหน้ามีคนดูรู้ป่ะอืมได้แกทำค่าเสียหน้าหลายทีแล้วเรรี่แกโดนตัดเลือดอยู่มาจะปฐมพยาบาลให้ปฐมพยาบาลโดยการนี่ไง Smasher ไปที่เรียบร้อยหมื่นเจ็ดไอ้น้องวิห้าธงเลยเว้ยเฮ้ยอืมไปเลยห้าธงไม่ต้องปะทะใครครับผมห้าธงไม่มีเลือดด้วยมีเนื้อด้วยโอ้โหเดี๋ยวชนะเลยได้ไหมชนะเลยได้ไหมแม่งมีแม่งมีแบบมีคิงมีเคิงมาแล้วนะครับผมนะนี่ไงเลเซอร์ไปหนึ่งทีเรียบร้อยชนะไปเย่โอ้โหไม่ได้โชว์พาวแต่แต่ชนะ <laughs> เป็นผมแมตช์ต่อไปเลยฮะเอาละครับผมตาที่สามนะจ๊ะอยู่ ZEPHYR นะครับผมเราไม่มีบิ๊กมัมอะไรเป็นแบบว่ามากันธงให้เลยวะ <laughs> ผมต้องเป็น ZEPHYR นะครับโอเคพ่อไปเลยเอ้ยพ่อ meta นี้ก็ใช้ได้นะครับผมแต่ต้องระวังโซโลนิดนึงฮะแต่ว่าตัวที่ไม่มีฮาคิไม่มีฐานะแข็งแกร่งเนี่ยผมว่าพอสู้โซโลได้เพราะเราไม่ต้องกลัวโดนลบนะฮะอื เติมเกตก่อนผมดีใจที่ฝั่งนู้นไม่มีใครโดนะครับผมเพราะว่าขี้เกียจกลับมากันธงโอเคเราเสียกลางเป็นที่เรียบร้อยครับผมอ่าเดี๋ยวยืนช่วยนิดนึงเอาเฮ้ยโรเจอมาเหรอพ่อยึดก่อนเร็วพ่อ พ่อยึดเลยนี่ไงเข้ามาเลยนะโอ้โหแบบแบบแบบเดี๋ยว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 พายุ ด่านนี้ใครเกลียดพายุบ้างวะเอาจริงนะผมโคตรเกลียดเลยนะอืมแต่เวลาเราเก็บหินได้หน้าไว้ก่อนนะบอกว่าพลิกสถานการณ์โอ้พ่อแม่งเล่นดีนะเมื่อกี้นะแบบมันไปไปฆ่าหลายตัวเลยนะโอเคเดี๋ยวผมเติมกลางนิดนึงโอ้โหติดมึนยังไม่ทันเข้าธงเลยว่ะ เออดีเพื่อนพ่อฆ่าแม่งเลยพ่อมันทำผมมันทำหนูพ่ออืม Smash Buster ไปหนึ่งที อ่ะโดนใครบ้างวะอ่ะไม่โดนเอาไอ้คิงเอาไอ้เวนเอ้ยคิงแม่งยึดธงก่อนเดี๋ยวถอยกันโอ้ฝั่งนู้นมีแชงนะครับผมแต่ว่าแชงตัวนี้น่าผมน่าจะไหวอยู่นะผมน่าจะไหวอยู่เคาน์เตอร์ใส่ใครอู้โดนรุมนี่ขอมี skill หนึ่งกันนะ skill ถ้าไม่มี skill หนึ่งก็จะตึงนะครับผมตึงมากๆเลยนะงั้นก็หินไดหน้าไปหนึ่งทีได้เลือดไปก่อนนะครับกันที่เราไม่ตายนะอืมก็ยังเล่นสนุกอยู่นะสำหรับอ่าผมนะครับผมก็ยังถือว่าเล่นสนุกอยู่โอเค มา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 ใจเย็นรอพายุไปก่อนพายุโอ้ลืมไปพายุมาทางนี้แม่ไม่เป็นไรครับผมเราจะมี skill ที่สามารถเด้งเลือดได้นะ โอ้เพื่อนเถื่อนมากนะครับผมนะตอนนี้เราได้สี่ธงเป็นที่เรียบร้อยหรือเปล่านะครับโอแดงยึดเลยเพื่อนโอเคเดี๋ยวผมกันให้น่าจะไหวนะครับผมถ้าดูแล้วน่าจะไหวเลยนะสำหรับแมตช์นี้นะครับผมเพราะว่าเพื่อนเราเถื่อนมากต่อยเพื่อนตายหมดนะครับผมก็ยังยืนอยู่แนวหลังงั้นก็ยิงเลเซอร์ไปทีนึงนะทักทาย เฮ้ยไม่น่าเรียกเลยไม่น่าเรียกมันมาเลยนะครับทักทายแรงไปนิดนึง อะไรคิงนี่ไงมีผลปีศาจผมได้เปรียบอะไรอ่าโซโลจะทำอะไรนี่ครับผมต้องอาศัยการดอนนิดนึงนะอ่ะ ยังไงครับผมอุ้ยเขาติดบูทเขาติดบูทเขาติดบูทถอยออกมาอืมจิ้มหน้าเหรอเพื่อน แชงไอเวนโอ้โห ว่าแล้วนะครับเกือบแตกนะครับผมเกือบแตกนะดีว่าเลือดเยอะนะครับผมแชงมันเก็บแตกมาน้อยนะครับหลบทมิน แล้วก็ Smash Buster ที่เรียบร้อยเก็บไปหนึ่งแชงเหลืออีกหนึ่งแชงอะไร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 เฮ้ย อะไรเพื่อนนี่ลด buff ไปที่เรียบร้อยนะครับผมไคโดไปเลยฮะนี่นี่คือความถึกของเขายังมีความถึกมากกลัวนะครับผมอะไรโอ้โหหมื่นสองนะครับผมเรียบร้อยขอเก็บตัวนี้แล้วก็ยิงแม่งไปที่เรียบร้อยอ่ะบิ๊กมัม นี่ Smash Buster อีกหนึ่งทีนะครับผม cooldown ไวนะถ้าเป็นเล่นไปโอเคผมไม่ติดฐานะครับผมเล่นนอกธงได้นะคิงอย่างนั้นเหรอเอ้ยไปจัดการมันไปจัดการฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน อืมเออดึงมานะครับผมเรียบร้อยชนะไปครับผมห้าธงโคตรเถื่อนเลยแมตช์นี้โอ้โหสุดยอด <laughs> อินไปนิดนึงอ่ะผมแถมให้อีกแมตช์แล้วกันครับแมตช์สุดท้ายครับผมไปชมกันเลย เอาละครับมาพบกับตาสุดท้ายนะครับผมสำหรับ ZEPHYR ในยุค สี่ ปีนะครับผมเล่นยังไงเล่นแบบไหนดีนะครับผมก็โอเคเหมือนเดิม <laughs> เล่นเหมือนเดิมไม่มีอะไรเยอะนะครับผมพยายามอย่าปะทะกับตัวละครนี้แล้วกันอ้าววับมาทำไม โอ้โห เนี่ยครับผมชนะได้นะ ZEPHYR ชนะไอ้นี่ได้นะครับผมชนะไอ้เนี่ยผมตีผมไม่เข้าเลยดูดิ ตีผมไม่เข้าเลยตีเบาจังเลยเฮ้เฮ้เฮ้อยากโดนตัดเลือดจังเลยครับอยากโดนตัดเลือดหลบเก่งจังวะนี่ครับผม skill ผมมาแล้วอ้าไม่โดนอีกนะครับผมนี่แหละคือความโกงนะครับผมอยู่นอกธงก็ยังกึกเลย เออยึดไปยึดไปอย่ารีบแพ้นะจ๊ะนี่ไงหินได้หน้าไปทีนึงทักทายโอเค skill หนึ่งผมมาแล้วนะครับผมมันจะสามารถล้างโดนตัดเลือดอะไรได้เยอะแยะเลยนะครับผมนะนี่แวบสแมชบาเชอร์ ฆ่ามันเพื่อนอุ้ยฆ่ามันดีฆ่ามันดีเออฆ่ามันอายุตอนนี้ เราจะได้ชนะห้าธงปิดคลิปอย่างรวดเร็วโอเค ไม่ยอมให้ใครเอาธงบ้านหรอกเว้ย สู้สายวิ่งได้ทุกตัวมาเลยยังไม่มีสายวิ่งตัวไหนที่ลบสถานะแข็งแกร่งได้นะผมผมถ้าผมจำไม่ผิดนะอาจจะมีแค่โซโลหรือเปล่าตัวหนึ่งที่มันลบได้นะครับผมโอเคอ้าวเฮ้ยมันเยอะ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 สแมชบัชเชอร์ไปหนึ่งทีอ้าวเนี่ยโดนลบเลยปะโทพูดปุ๊บโดนทันที เนี่ยครับผมคือปัญหาแต่ว่าเราก็เล่นแนวหลังแล้วกันเออกับตาคิดขอบใจมากโอ้โหโดดเข้ามาช่วยครับกับตาคิดถึงแม้โดดเข้ามาปุ๊บเขาติด boost เลยเพื่อนเขาติด boost เลยทันที <laughs> อืมเล่นนอกธงไม่มี skill หนึ่งมันจะลำบากนะครับผมสแมชบัชเชอร์นี่จะตายไปดิอุ้ยเอ้าตายหมดเลยเพื่อน <laughs> ผมผมเลเซอร์ใส่เพื่อนว่างั้นเถอะอืมโอเคครับผมใจเย็นนะโอ้ยังไม่ใช้ skill แต่ก็ใช้ตอนหลังไงล่ะ โอ้โหโดนอีกหนึ่งทีนะครับผมเนี่ยครับมันล้างมันล้างผมไม่ได้นะนอกจากโซโลตัวเดียวนะครับผมที่มันสามารถล้างผมได้นะอืมโซโลไม่มีแล้วใน map โอเคได้อยู่นะครับผมอ๋อแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะไอ้ก๊อตตัวนี้ก็ได้นี่ว่าไอ้ก๊อตตัวนี้ก็สามารถล้างได้นะครับผมนี่ไงสแมชบัชเชอร์อีกหนึ่งที โอ้ขอบใจมากบิ๊กมัม skill หนึ่งผมจะมาแล้วนะครับยิงหน้าไปที่เรียบร้อยครับเพื่อน อืมอะไรคิงอย่างนั้นเหรออุ้ยไม่โดนไม่โดนแม่งไม่โดนได้ไงวะหลุด frame เหรอหลุด frame อ่ะไม่โดนนะครับผมมันล้างไม่ได้อะมันล้างได้ดิสำหรับก๊อตแต่มันไม่โดนครับผมอะไรก๊อตกระจอกเอ้ยแกตายแน่นะครับผมเดี๋ยวก่อนแม่งเอ้ยจะได้ธงไหมวะยิงไปหนึ่งที <laughs> อืมเพื่อนเล่นเหรอเพื่อนเล่นอ่ะโอ้มันยิงมันยิงมันยิงมันเริ่มแรงมันเริ่มแรงมันเริ่มท้าทายอำนาจไงเริ่มท้าทายโอ้ติดช็อตโคตรแรงเลยเพื่อนอืมโอ้ skill หนึ่งเป็น skill หนึ่งผมเสียแล้วนะครับผมน่าจะตายเรียบร้อย <laughs> โอเคท้ายเกมเฮ้ยเคลียร์เคลียร์เพื่อน โอ้นี่แหละครับผมคือเรื่องราวเกี่ยวกับ ZEPHYR นะครับผมคุณชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยละกันนะจะได้คนมาดูเยอะแยะนะครับพบใหม่คลิปหน้าครับผมอยากดูตัวละครอะไรเดี๋ยวผมรีบทำให้ละกันครับติดค้างไว้หลายตัวเลยทีเดียวนะอืมเดี๋ยวทำให้นะครับผมก็พบใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
よう、侍。カムサリ。